สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วนะครับธรรมะดีๆจากทางมูลนิธิโพธิวนาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ออกอากาศผ่าน2ช่องทางนะครับทาง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นการบันทึกเทปนะครับเพราะว่าช่วงระยะเวลานี้นะครับเป็นช่วงของทางมูลนิธิโพธิวนานั้นได้ไปออกโรงทานพระเข้ากรรมฐานที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั่นเองนะครับผมแต่ก็ยังมีเรื่องราวธรรมะดีๆแบบนี้มานำเสนอกับคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับติดตามรับชมได้ทั้ง7วัน7รายการนะครับเลือกรับชมกันได้เลยนะครับเชื่อได้ว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆคนทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับระหว่างที่รับชมรับฟังกันไปนะครับสามารถกดสัญลักษณ์ต่างๆกันได้คอมเมนต์กันได้กดไลค์กันได้และรบกวนครับกดแชร์ครับส่งต่อเรื่องราวดีๆเหล่านี้ให้กับคนที่เรารักคนที่เราห่วงใยได้เลยนะครับเชื่อแน่ว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนทุกท่านอย่างแน่นอนระหว่างที่ฟังธรรมะไปนะครับสามารถที่จะส่งกำลังใจส่งข้อความมากันได้เชื่อแน่ว่าเจ้าหน้าที่คุณแม่ชีและคุณแม่นัทคุณแม่เพนหรือทุกๆท่านเนี่ยกำลังขมักเขม้นในการที่ออกโรงทานอย่างแน่นอนก็ถ้าหากว่าใครอยากจะกล่าวอนุโมทนาบุญก็พิมพ์ข้อความเข้ามากันได้อยากจะให้กำลังใจอะไรก็ส่งเข้ามากันได้นะครับผม มาดูเรื่องของหัวข้อธรรมะในวันนี้นะครับเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับเป็นหัวข้อที่จะทำให้เรานั้นได้เห็นตัวเราเองเพิ่มมากขึ้นพอเห็นตัวเราเองเราก็จะเห็นธรรมะแต่เราจะมองอย่างไรให้เห็นตัวเราเป็นธรรมะมารับฟังธรรมะข้อนี้กันได้เลยนะครับจากคุณแม่ชีณัฐยวันเปรมสกุลจากมูลนิธิโพธิวนาจังหวัดฉะเชิงเทรานั่งอยู่ข้างๆว่านเช่นเคยครับกราบสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ เจริญพรลูกๆทุกคนนะคะ และในทุกครั้งแม่ก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เมตตาอุปถัมภ์รายการตลอด 7 วัน 7 รายการ ทุกเดือนตลอดปีกราบขอบพระคุณผู้ให้ ที่บริสุทธิ์ย่อมรับ สิ่งที่บริสุทธิ์ ฉันใด ความปรารถนาดีของลูกที่มีต่อเพื่อนร่วมโลกก็ขอให้บุญนี้ย้อนกลับไปหาลูกโดยไม่มีประมาณให้พบคนดีมีน้ำใจและจริงใจ มาเป็นกำแพงแก้ว7ชั้นป้องกันจิตของลูกไม่ตกไปสู่อบายภูมิด้วยเดชแห่งบุญนี้เถิด
สาธุครับ นะครับช่วงนี้เชื่อได้ว่าทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ทั้งผมแล้วก็คุณแม่นะครับตอนนี้เป็นการบันทึกเทปแต่สดๆเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังสละกายเป็นทานอย่างเต็มที่เลยนะครับ <chuckles>
แน่นอนเลยลูกเพราะว่าอย่างที่บอกนะลูกนะว่าทานเนี่ยมีหลายวิธี
ครับคุณแม่
วิธีหนึ่ง ที่เราทำได้ไม่เสียทรัพย์
อืม
คือสละกายเป็นทาน
ครับ
และมีอานิสงส์มากด้วยนะคุณบ้าน
อืม
เหตุผลเพราะว่า เคยเห็นไหมคะคนที่แบบว่าขนาดมีเงินเป็นร้อยล้านแล้วแต่เขาก็ยังแทบจะไม่มีเวลากิน
ครับคุณแม่ อืมอ๋อเคยได้ยินครับ
ไม่มีเวลาที่จะนอนพักผ่อนเลย
ทั้งที่ร่ำรวยมหาศาลครับ
เป็นเพราะอะไร
อืม เป็นเพราะทานเนี่ยเหรอครับคุณแม่
เบียดเบียนแรงงานผู้อื่นไปเยอะ
ในอดีตชาติหรือว่าปัจจุบันชาตินะครับคุณแม่
ทั้งอดีตและปัจจุบัน
อ๋อ
ต้องเคยเบียดเบียนแรงงานไว้เยอะส่งผลให้เขาไม่มีเวลาที่จะกิน
อืม
ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนเป็นของตัวเองเป็นเพราะเศษกรรมส่วนนั้น
ครับ
อดีต แม่ก็เคยทำกรรมตัวนั้นมา
อ้าว
ปัจจุบันแม่กำลังทำกรรมใหม่ ที่เป็นกรรมดี
ผ่านแล้วผ่านไป
ใช่ก็คือสร้างเหตุใหม่
อืม ครับ
คือการสละกายเป็นทาน อุทิศตนเพื่อส่วนรวม เพื่อ พระพุทธศาสนา อำนาจแห่งกุศลเนี่ยมันจะมาชดเชย แรงกาย
ครับคุณแม่
เวลาที่แม่ ต้องการกำลังกาย ทีมงาน
อืม อ๋อ
ก็จะอย่างที่ลูกเห็นนะ
ก็จะมีญาติธรรมมีลูกศิษย์ลูกหามีพี่จิตอาสามาช่วยเหลือกันอย่างขะมักเขม้นเต็มที่เต็มแรงเลย
นั่นคือสิ่งที่แม่ ทุ่มมา38 ปี
อืม ครับ
วันนี้ออกดอกออกผล
ครับเพราะจริงๆจำได้เลยว่าตั้งแต่ปีแรกๆที่ได้ออกโรงทานกับคุณแม่พี่จิตอาสาก็อาจจะจำนวนยังไม่มากพอมีแต่เจ้าหน้าที่กัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็จะเหนื่อยกันพอ
ไม่ถึง10 คนนะช่วงแรกที่เราออกโรงทาน
<chuckles> ใช่ครับ พอสักพักก็จะมีพี่จิตอาสาที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะสละกายเป็นทานเพิ่มมากขึ้นๆจนปัจจุบันเนี่ยณวันนี้เกือบ30ชีวิตด้วยกันนะคุณแม่
ใช่ คือปีที่แล้วนี่ประมาณ50ชีวิตนะคุณว่าน
โอ้โฮ 50เลย ครับ
ที่แบบว่าที่นอนค้างอ่ะ30แล้วก็ที่มาช่วยเรา ช่วงเช้ากลางวัน
ไปกลับไปกลับกัน <chuckles>
ใช่อีกประมาณเกือบ20
ครับ
โดยเฉลี่ย
โอ้โฮเนี่ยครับเป็นสิ่งที่อย่างที่คุณแม่บอกอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ช่างมัน
ค่ะ
สร้างเหตุใหม่การสละเรื่องของการทำทานเนี่ยมีหลากหลายวิธีสละกายเป็นทานก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเช่นกัน
ใช่ค่ะส่งผลให้หนึ่งเลยได้บริวาร
นะครับ
ดี
อืม
ที่มีความจริงใจมีน้ำใจโดยไม่หวังผลประโยชน์จากเรา
ครับ
แต่เราต้องเป็นผู้ปลูกต้นบุญอันนั้นก่อน
อืม
แล้วเวลาผลบุญนั้นส่งผลก็เมื่อกรรมเก่าอ่อนกำลัง
อืม
และ กุศลใหม่มีกำลังมากพอ ก็จะเห็นผลทันตาในชาติปัจจุบันเหมือนกับแม่เห็นผลแล้ว จึงชักชวนลูกๆให้ทำเหตุใหม่ เพราะอดีตช่างหัวมันลูก ปัจจุบันคิดใหม่ พูดใหม่ทำใหม่ มันไม่มีอะไร ที่แก้ไม่ได้ ขอแค่เราให้กำลังใจตัวเองเสมอว่า พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้แน่นอน
นี่นะครับเป็นธรรมะที่ให้กับพวกเราได้เป็นอย่างดีเลยเหมือนกับหัวข้อในวันนี้ที่ทำให้เราเห็นตัวเองเห็นธรรมการที่เห็นตัวเองเห็นธรรม
จ้ะ
เรา เป็นเหมือนกระจกสะท้อน เรื่องของธรรมดีไอ้กรรมดีและไม่ดีกับตัวเราใช่ไหมคุณแม่
ถูกต้องคุณว่านยิ่งเราเจริญฌานได้ถี่ จิตมันจะสัมผัสเวลาวิบากมันส่งผลมาเนี่ย
ครับ
มันจะเหมือนเราเห็นเงาสะท้อนของเราเลยคุณว่าน
จริงครับจริงครับ
ใช่ไหม นั่นเป็นเพราะว่ายิ่งคุณว่าน เจริญ อสุภะบ้างเจริญอนิจจัง สัญญาบ้างอนิจจังก็คือจิตที่น้อมเข้าหาพระไตรลักษณ์นั่นแหละลูกว่ามันไม่เที่ยง
ครับ ครับ
ตัด สัญญาเก่าบ่อยๆมันก็เท่ากับลูกไป ตัด อนิจจัง เห็นจิตเป็นอนัตตาอยู่เนืองๆเขาเรียกว่าเขาไปตัดกรรม
ครับ อืม
ถูกหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพ่อ ภพชาติใหม่มันก็ขาดตอนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแรงที่จะบีบคั้นให้เราลงมาเกิดเนี่ยมันจะสั้นลงเบาบางลงคุณว่า
อ๋อ สั้นลงสั้นลง
ใช่
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จำได้เลยจะเกิดอะไรขึ้นมาที ไม่เคยสำรวจใจตัวเองไม่เคยปฏิบัติไม่เคยรู้ตัวเอง ก็จะเอาใจเนี่ยไปโทษกับสิ่งอื่น สัตว์สิ่งของคนโทษหมดทุกอย่างเลยแต่พอได้มาปฏิบัติเหมือนกับย้อนกลับไปแล้วมันทวนขึ้นมา
จ้ะ
เหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะเหตุอันนั้นที่เราเองนั่นแหละเป็นคนสร้าง
นั่นเป็นเพราะว่าคุณว่านสะอาดขึ้นคือใจมันใสมากขึ้นมันจึงระลึกได้ไวขึ้น
เออ ครับคุณแม่ อืม จริงเลยครับ
อันนี้ประโยชน์ของการที่ทำไมสมเด็จพ่อถึงได้บอกว่าดูก่อนเธออย่าห่างจากฌานก็คือให้เจริญฌานไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทรงอุเบกขาญาณได้ยิ่งดี
อืม ครับคุณแม่
เพราะถ้าใจเราทรงอุเบกขาญาณได้นั่นหมายความว่าจิตมันอยู่กับจิตและอยู่กับกาย
อืม
เมื่อจิตอยู่กับกาย มันจะรู้เท่าทันผัสสะที่มากระทบ
ครับ
เมื่อรู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์สมุทัย เข้าไประงับดับทุกข์ นิโรธปรากฏเพราะเห็นทุกข์ล่วงไป
อืม
เมื่อเราเข้านิโรธได้บ่อยเข้ามันกลายเป็นวสีเมื่อไหร่ มันก็จะ เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน
แต่ว่าได้ยิน
แม้คิดจิตมันก็ไม่คล้อยตาม ถ้าตอนนั้นจิตเขามีกำลังดีเขาจะไม่หวั่นไหวกับผัสสะที่จรมาเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีทุกอย่างมันดีหมดเลย
อืมจริงครับคุณผู้ชมครับเมื่อก่อนก่อนปฏิบัติเนี่ย เรายังไม่เห็นธรรมะในตัวเรายังไม่เห็นธรรมะจากสิ่งที่เป็นผัสสะภายนอกมากระทบพอได้เริ่มศึกษาธรรมะเริ่มจะเห็นธรรมะที่อยู่ภายนอก แต่พอมาปฏิบัติลึกซึ้งมาฟังธรรมะจากคุณแม่นัทคุณแม่เพนกลายเป็นว่า ธรรมะเนี่ยยังไม่ต้องศึกษาจากภายนอกที่เป็นภาษามากระทบ เอาตัวเราเนี่ยแค่มองเห็นปุ๊บ ธรรมะเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราควรจะ ดูธรรมะศึกษาธรรมะจากภาษาภายนอกที่มากระทบก่อนหรือ เราเริ่มต้นจากดูภายในของเราก่อนดีครับคุณแม่
อันดับหนึ่งเลยต้องดูภายใน
อ๋อ
เพราะถ้าเรามีสติเข้าไปดูภายในได้เราก็สามารถที่จะอ่านจิตออกบอกจิตได้ว่าตอนเนี้ย ความหลงมันเกิดแล้วนะ
ครับคุณแม่
หลงอะไรเอาก็หลงอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเนี่ยมันคือความหลง
ครับ
แล้ว หลงแล้วตัดได้ไหมถ้าตัดไม่ได้ ตัณหาพาไปแล้ว
เริ่มไปสู่ตัณหาแล้ว
หาวิถีทางที่จะให้ได้
อืม
ตัณหาพาไป แต่ถ้าเรารู้ว่าตัณหาพาไปแล้วก็จริง แต่ถ้าเรารู้ว่ามันกำลังทุกข์แล้วนะเข้าไปตัดตัณหาได้ก็ยังชนะอยู่นะคุณว่าน
ยังชนะอยู่ชนะตัณหาอยู่ <chuckles>
อ้าวใช่ แต่ถ้าตัดตัณหาไม่ได้แล้วเป็นทาสตัณหาจบเลย
โอ้โฮ
สร้างหนี้ใหม่
ครบองค์ของการสร้างหนี้เลย <chuckles> เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะเรียนรู้เรื่องของธรรมะให้เรียนรู้จากภายในถ้าหากว่าเราเรียนรู้จากภายในตัดเรื่องของความอยากตัดเรื่องของตัณหาได้แล้วครับแม่อย่างงี้เราเริ่มที่จะเข้าใจผัสสะที่มากระทบและเป็นธรรมะจากภายนอกแล้วใช่
จ้ะสร้างหนี้ใหม่แน่นอน แน่คือจิตมันจะไม่ค่อยหวั่นไหว
อืม
เพราะว่ามันเข้าใจแล้วก็ยิ่งเรายอมรับมากเท่าไหร่เนี่ย จิตมันก็จะเบามากขึ้นเปรียบเหมือนคนคอยกวาดขยะภายในออกอยู่เนืองๆแล้วก็เพียรที่จะไม่เอาขยะนอกเข้ามา
ครับ อืม
บ้านของคุณว่านก็จะเป็นบ้านที่สะอาดหมดจด
นี่มาเริ่ม
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทำบ้านของเราให้สะอาดก็คือจิตใจของเรานั้นให้สะอาดนะครับพอฟังธรรมะแบบนี้แล้วก็เห็นความละเอียดในการที่จะเข้าใจธรรมะที่เกิดขึ้นจากตัวเราแล้วก็ธรรมะที่จะเกิดขึ้นจากภายนอก พอมองในมุมของฆราวาสมองของปุถุชนเขาจะมีหลักคำว่าเหตุแล้วก็ผล ว่านมีความรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าหลักเหตุและผลของ หลักของสังคมภายนอกอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับ หลักของ ที่มาที่ไปของทางธรรมไหมครับคุณแม่
อ้าวกว่าสมเด็จพ่อจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
อ๋อ จริงครับ
กว่าจะได้เข้าถึงธรรมใช้เวลากันกี่กัปอสงไขยใช่ไหมลูก
ครับคุณแม่ อ๋อ ครับ
ส่วนเรารุ่นหลาน <laughs> เรารุ่นหลานนะ
จริงครับ
ต้องบอกพวกเรารุ่นหลานเพราะว่าเรากว่าจะเข้าใจ
อืม ก็เข้าใจ
แต่พอเข้าใจแล้วสิ่งที่เราต้องเจริญก็คือเพียรให้มาก
ครับ
ให้ทำเหมือนกับว่าพรุ่งนี้อาจไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
อืม
เพื่อในแต่ละชั่วโมงแต่ละนาทีเราโฟกัสที่จะให้จิตเราเป็นกุศลให้ถี่กว่าเดิม
ครับคุณแม่
เพราะว่าสิ่งที่เราคิดที่จะทำอนาคตน่ะแต่ถ้าปัจจุบันขณะจิตเราไม่สำรวมระวังจิตให้ดีพอ อนาคต อาจจะไม่ได้ทำก็ได้
อืมใช้เจริญมรณานุสติอย่างเงี้ยครับครับ
ค่ะ และสองถึงได้ทำก็ไม่ค่อยบริสุทธิ์ก็ได้
อืม
เพราะว่าขณะปัจจุบันวันนี้เราไม่เพียรชำระให้มันผ่องใสอยู่เสมอนั่นก็เหมือนกับเรา เอาสีมาแต้ม ชุดขาว
ครับคุณแม่
สีนู้นบ้างสีนี้บ้างก็แต้มไปเรื่อยๆจนสุดท้ายพอถึงเวลาที่เราจะทำจริงๆเนี่ยมองไม่เห็นเจตนาเดิมเลย
อืม จริงที่คุณแม่กล่าวเลยครับ
มองไม่เห็นสีผ้าเดิมฉันใดอุดมการณ์ที่คิดจะทำมันลืมเลือนไปแล้วอะ
อืมมันขาดช่วงไปเลยนะคุณแม่
ใช่ไม่เป็นไรกับคนที่ ดวงวิญญาณของเทวดาทั้งหลายที่มาเกิดใหม่ๆบางท่าน ตอนยังเล็กๆเนี่ยยังพอจะระลึกได้ แต่พอภาษาใหม่เข้ามามากๆเข้าถูกแต่งแต้มสีมากๆเข้ามันก็จางคาย
หายไป อืม
ฉันใด แต่ สมเด็จพ่อ เจ้าชายสิทธัตถะ อายุ7 ขวบเข้าฌาน ได้ในวันแรกมาฝัน
ระลึกได้ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแม่ก็มองว่า สมเด็จพ่อสั่งสมมามากพอ จนชาติสุดท้าย แม้นเกิดมาไม่มีใครสอนสมเด็จพ่อก็ทำความเพียรเอง
อืม
เพราะ ไม่ทิ้งสัจจะ
ครับ
และความตั้งใจ
โอ้โฮกว่าองค์สมเด็จพ่อจะสำเร็จมรรคสำเร็จผลได้นี่ใช้ความเพียร มาหลายกัป หลายช่วงเลยเพราะฉะนั้นเราปุถุชนธรรมดาที่อาจจะบอกว่าใช้แค่หลักเหตุหลักผลมาเข้าใจซึ่งกันและกันสิอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะเข้าถึงหลักของธรรมะ มันต้องมีการเพียรมีการฝึกมีการปฏิบัติอยู่เนืองๆ ถึงจะเข้าแล้วก็เข้าใจจิตใจได้เห็นหลักธรรมทั้งภายใน แล้วก็ภายนอกอย่างแท้จริง
ใช่ก็กลับมาที่ว่า ท่านเจ้าคุณอาจารย์โชฎก
ครับคุณแม่
ท่านจบเปรียญธรรม9ประโยค แล้วท่านเข้ากรรมฐาน
ครับ
จนผ่านวิชาครู ท่านวิเคราะห์ ประเด็นหลักธรรมของพระพุทธองค์แล้วท่านก็นำมาปรับประยุกต์ให้เหมาะกับคนไทยยุคปัจจุบัน
อื
โดยใช้
ม
คำง่ายๆ เป็นอุบายให้จิตอยู่กับกายและได้ปัจจุบันจริง ทรงอุเบกขาญาณได้โดยไม่ยากเลย
อ๋อเป็นคำนี้เองจิตอยู่กับกาย
ใช่
ที่คุณแม่ใช้อยู่บ่อยๆแล้วก็เอ๊ะจิตอยู่กับกายพอมาพิจารณาตอนแรกก็ไม่เข้าใจ แต่พอปฏิบัติอะ คนปฏิบัติก็จะเข้าใจว่าจิตเราเนี่ยมันซัดส่ายวิ่งไปมาพอเรามานั่งสังเกตจริงๆด้วยขณะนั่งสมาธิคุณผู้ชมครับใจแวบคิดไปนู่นคิดไปนี่คิดไปนู่นคิดไปนี่จะทำยังไงให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยอยู่กับตัวเราก็ดึงจิตมาอยู่กับกายด้วยวิธีการต่างๆ
ค่ะ
กำหนดอิริยาบถหรือว่ากำหนดลมหายใจแล้วแต่ที่เราจะมีองค์ภาวนา
ถูกต้องคุณว่าน
ครับ
เพราะองค์ภาวนาเนี่ยคือการสำรวมอินทรีย์สังวร
อืม
คุณวาดวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะว่าในทุกครั้งที่ใส่องค์บริกรรมเข้าไปขณะหนึ่ง
ครับ
ขณะนั้นจิตไม่ได้คิดเรื่องอดีตอนาคตเลย
จริงครับเห็นด้วยครับคุณแม่ครับ
จิตเป็นหนึ่งไม่มีสองในขณะนั้นอุเบกขาญาณขั้นสูง
อืม
แล้วเมื่อจิต ตั้งมั่น ถี่เข้าเปรียบเหมือนน้ำที่เอาไปใส่ช่องฟิตมีเวลาในการเป็นน้ำแข็งได้
อืม
อุเบกขาญาณก็เช่นกันมันมีเวลาในการ เข้าไปถึงจุดนั้นแต่พอเข้าไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยเราต่อยอดได้ไหม
อืมอยู่ที่เราแล้ว
ต่อยอดหรือไม่อยู่ที่เรา
ครับ
ถ้าเราต่อยอดได้ คือการขึ้นวิปัสสนาญาณ
นั่นเอง
เมื่อจิตที่มันวางใจเป็นกลางได้แล้วก็มาโยนิโสพิจารณาความไม่เที่ยงของร่างกาย ตรงอสุภกรรมฐาน เพื่อละความหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นของหยาบอยู่เนืองๆจิตมันก็จะค่อยๆจางคายจากความหลง
อื
ของหยาบเข้ามาสู่
ม
ความละเอียดของจิต
แหมเป็นอย่างนี้นี่เองพอคุณแม่บอกเรื่องของ ให้จิตอยู่กับกายผมเคยทดสอบครับคุณผู้ชมครับว่าตอนเดินจงกรมครับคุณแม่เอ๊ะคุณแม่บอกจิตอยู่กับกายตอนที่ยกหนอย่างหนอก้าวหนอเหยียบหนอ ลองซิลองไม่บริกรรม ลองไม่มีองค์ภาวนาลองคิดไปเรื่องอื่นซิวันคิดเออเดี๋ยววันนี้นะพอเดินจงกรมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปกินอันนั้นกินอันนี้ จะล้มเลยครับคุณแม่
ถูกต้องใช่เลย
มันไปเลยนะครับ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เออ
อันนี้แหละเวลาที่ถ้าสมมติสอบอารมณ์ นักปฏิบัติใหม่ๆครูบาอาจารย์ต้องการจะรู้ว่าคนนี้สติสัมปชัญญะระดับไหนท่านก็จะถามเลยว่า
ครับ
เดินจงกรมระยะที่เท่าไหร่ พอลูกศิษย์บอกเสร็จ ท่านก็จะถามว่า ถ้าระยะที่หนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเพิ่งเริ่มใหม่ท่านจะให้เดินให้ดูแล้วออกเสียงด้วย
โอ้โฮ
แม่โดนฝึกมาแบบนั้น
<laughs>
เพื่อท่านจะได้รู้ว่าสติสัมปชัญญะเราอะ อยู่ที่กายจริงหรือไม่
อืมมันจะเป็นผลออกมาทันที
มันปรากฏให้ท่านเห็นเลย
ครับ
แล้วถ้าเราตั้งใจมากนะเราจะยิ่งเซ
ใช่ครับโอ้จริง
แต่ว่าถ้าเราทำแค่ประคองนะมันจะ smooth มากเลย
สบายๆเอาดึงจิตอยู่กับฐานของกายค่อยๆบริกรรมไป เดินตรงครับคุณผู้ชม พอลองไม่มีองค์บริกรรมไม่มีองค์ภาวนาจะล้มคราวนี้ผมลองเคร่งอย่างที่คุณแม่ว่าตั้งใจ หนักแน่นจนเกินไปก็จะล้มเหมือนกัน
ถูกต้องเพราะนั้น
เออ
มันก็แค่ประคองแต่ให้มีองค์ลำพึงเอาไว้หน่อยๆยกเว้นพอเราเริ่มได้ปัจจุบันจริงแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่มีองค์บริกรรมเลยก็ได้ เพราะสมาธิมันจิตเข้าฌานได้แล้วก็แค่ประคองรู้อาการอย่างเดียว
อืม นี่เห็นไหมครับว่าผล ของการมีครูบาอาจารย์คอยสอบอารมณ์ เนี่ยกลายเป็นสิ่งสำคัญที่หลายๆคนมองว่า
มันไวเห็นผลไว
เห็นผลไวคนมักจะมองข้ามว่าปฏิบัติเองก็ได้เดินจง ได้จริงครับแต่เหมือนเรา
ประมาท
ประมาทเรามีวิชาแต่เราจะไปลงสนามสอบที่ไหนใครจะตรวจข้อสอบล่ะเนี่ย
จ้ะ
นะครับ
เขามันไม่สามารถเทียบระดับ
อืม
ยกระดับได้ฉันใดจะเอาอย่างสมเด็จพ่อไม่ได้
นะใช่ครับ
หรือจะไปเอาอย่างพระปัจเจกับพุทธเจ้าก็ไม่ได้ เราอยู่ในขั้นของสาวกภูมิ
อืม
แม้กระทั่งพระอรหันต์ก็ยังต้องอาศัยการฟังธรรม
นี่นะครับ
เพื่อเข้าใจว่า เส้นทางนี้ถูกตรงก็จะไม่ลังเล
อืม
อุปมาฉันใด การมีครูบาอาจารย์ จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเหมือนกันนะลูก ถ้าเรามีวาสนาดี
ใช่
ก็จะเจอครูบาอาจารย์ที่สอนตรง
จริงครับ
แต่ถ้าเรามีวิบากเราก็จะไปเจอครูบาอาจารย์ที่พาเราอ้อมเขา
ที่คุณแม่พูดอย่างนี้ได้เพราะคุณแม่ผ่านการอ้อมเขามาแล้ว
ถูกต้องเจอมาแล้วก็เลยไม่โทษครูบาอาจารย์
<chuckles> อืมครับ
เพราะถือว่าเราก็ต้องทำเหตุมาแบบนั้นเราถึงได้เจอครูบาอาจารย์ที่ท่านก็ไม่ได้มีเจตนา
อืม
ท่านรู้อย่างนั้นท่านเข้าใจแบบนั้นท่านก็เลยสอนเราแบบนั้น
ครับ
ท่านก็ดีของท่านอยู่แล้วแต่เรา โชคดีท
คีรับ
่ไม่ตายก่อนได้เจอครูบาอาจารย์ต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆและสุดท้ายแล้วทุกวันนี้แม่ก็ไม่ลืมครูบาอาจารย์ที่สอนกอไก่ขอไข่
อืม
ยังกราบไหว้บูชาทั้งต่อหน้าและลับหลังเพราะแม่ถือว่า
อืม
หากเราลืมคุณคน ก็อย่าหวังว่าจะให้คนอื่นสำนึกในบุญคุณของเรา ก็ไม่ได้หมายความว่าอยากให้ใครมาสำนึกในบุญคุณแต่ ระหว่างทางที่ยังไม่ใช่พระอนาคามี ในบางครั้งก็ยังต้องการกำลังใจนะลูก
นะครับคุณแม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเราทุกๆคนเหมือนเรื่องของหัวข้อในวันนี้นะครับเห็นตัวเองเห็นธรรมพอได้ฟังคำบรรยายของคุณแม่ทุกๆคำคุณผู้ชมลองพิจารณาและจับประเด็นดูนะครับว่าคุณแม่นั้นใช้ประสบการณ์ของตัวเองใช้ธรรมะที่ไปเรียนรู้มาจนเห็นธรรมะในตัวเองจริงๆแล้วมาบอกเล่าให้พวกเราได้ฟังก็เลยอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยครับลองดำเนินตามเป็นแบบอย่างว่าการจะเห็นตัวเองเห็นธรรมเนี่ยทำได้อย่างไรคุณแม่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วนะครับผม ใครถ้าหากว่ามีคำถามนะครับสามารถส่งเข้ามากันได้ซึ่งเชื่อได้ว่าจะมีแอดมินของเราเนี่ยครับคอยตอบคำถามให้แล้วก็เอาจากบางทีอาจจะเอาคำถามเนี่ยมาให้คุณแม่ซึ่งช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณแม่พักผ่อนอยู่
ค่ะก็จะได้ตอบ
น่าจะดูเรื่องของคำถามได้
ก็จะได้ตอบให้ได้
ตอบได้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะร่วมบุญในระหว่างช่วงของการออกโรงทานนี้ยังร่วมบุญได้
ค่ะ ค่ะยินดีรับบริจาคไปจนถึงวันที่
ครับ
25 เลยนะลูกเพราะว่างบประมาณยังขาดเล็กน้อย
<laughs> ร่วมบุญกันได้นะครับใครจะเป็นไม่เจ้าภาพนะครับเรื่องของเป็นอาหารเช้าอาหารเพลน้ำปานะข้าวสารอาหารต่างๆหรือตามกำลังศรัทธาก็ได้ตามบุญเลย
ค่ะ ได้เลยลูก
นะครับ
ให้คิดว่า 1,500 รูปเนี่ย องค์ละบาท ตลอด 11 วันเนี่ย
อืม
มหาศาลขนาดไหนในการที่ลูกจะไปเจอผ้าเหลืองและนับวันผู้ที่จะกล้าที่จะห่มผ้าเหลืองก็จะน้อยลง
จริงครับการที่เราจะไปทำบุญตักบาตรได้ในแต่ละเช้ากว่าจะเจอพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยแต่ละรูปเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอันนี้ท่านได้มารวมกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่เราบุญเราจะได้ร่วมเนี่ยกว่า
ก็ติดบัตรด้วย
1,500 รูปคนเนี่ย
ไม่ใช่ของง่าย
ไม่ใช่ของง่ายแล้วเราได้ร่วมบุญครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นบุญที่ต่อเนื่องยาวถึง11วันเลย
ใช่มันคุ้มมากๆเลยแม่เคยนึกลำพึงนะว่า
คุ้มมาก
ปีหนึ่ง11วัน
อืม
เท่ากับเราถวายทานไปล่วงหน้า10ปี
ครับใช่ครับ
วันละ5องค์10ปีโอ้คุ้มเหลือเกินถ้าตายก็ไม่เสียดายชีวิตในสมัยนั้นคิดนะแต่นะวันนี้มันคุ้นชินเสร็จแล้วเรียกว่า ทำโดยหน้าที่ แต่เต็มที่ เพราะไม่ประมาท
นี่ใครอยากจะร่วมบุญสามารถร่วมได้หรือว่าจะร่วมแรงก็ขอเชิญที่ถ้าหากว่าไปร่วมกับคุณแม่ก็ที่มจรวังน้อย
ใช่ที่หอฉันชั้นหนึ่งลูกและถ้ายังไงก็ติดต่อสอบถาม เจ้าหน้าที่เราจะ คอยรับเรื่อง
นะครับยังโทรศัพท์สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธิได้นะครับเรื่องของช่องทางการดูรายละเอียดแล้วก็ติดต่อสอบถามนะครับมีหลากหลายช่องทางนะครับทาง Facebook YouTube ดูกันได้ครับทาง LINE สามารถพูดคุยกันได้นะครับแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่แอดโพธิวนาเป็นภาษาอังกฤษนะครับส่วนหมายเลขโทรศัพท์มี2หมายเลขที่โทรศัพท์ได้นะครับหมายเลขแรก 0892196523 และหมายเลขที่2 0830285767 แล้วก็เว็บไซต์อย่างที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไปออกโรงทานกันแล้วแล้วจะมีเจ้าหน้าที่รับสายเหรอที่มูลนิธิยังมีเจ้าหน้าที่ประจำรับสายอยู่ใช่ไหมครับ
ดร.แหววแหววกับน้องแพรจะไปอยู่หน้างาน
อ๋อ หน้างาน
แล้วคอยประสานงานให้ทางทีมงานเรา
โอ้ นะครับใครอยากจะเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารจะเช้าหรือเพลกรุณาแจ้งล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะแล้วก็ถ้ากรณีที่ลูกศรัทธามากแล้วไปบอกหมู่คณะแล้วอยากจะเอาอะไรมาสมทบช่วยแจ้งล่วงหน้า3วันเหตุผลเพราะเราจะได้ไม่ซื้อวัตถุดิบ
อืม โอ้ใช่ครับ
มาชนกัน เพราะในแต่ละวันเนี่ยเราจะรู้ไงว่าควรประมาณแค่ไหน
ครับ ฝากไว้ด้วยเพราะว่า
เพื่อให้ทั่วถึงเพราะว่าเราดูแล2คณะที่หน้างาน
ใช่ครับ
ส่วนอีก4คณะเราไม่ได้ตามไปดูแลแต่เราถวายปัจจัยให้ท่าน องค์ละก้อนไปเลย
นะครับเพราะว่ามีหลายๆปีเนี่ยข้าวสารอาหารแห้งเรายังพอบริหารจัดการได้แต่ถ้าเป็นของสดเนี่ย
ยากมากเลย
พอ นำมาให้แล้วทางมูลนิธิก็จัดเตรียม จะทำอาหารอยู่แล้วกลายเป็นของสดกับของสดเจอกันแล้วถ้าเกิดเว้นช่วงวันไม่ดีของสดจะเสียหายได้
ใช่ใช่แล้วก็สองถ้าเป็นของสดช่วยถามหน่อยว่าจะเอาประมาณแค่ไหน
อืม อืม
เพื่อจะได้มื้อหนึ่งของคณะหนึ่ง
โอ้ใช่ครับ
ต่อ200-300รูปคน
เพราะบางท่านเอาของสดมาให้จำนวนเท่านี้แต่จำนวนพระสงฆ์เนี่ย
อ้าว มันได้หน่อยเดียวมันกลายเป็น ภาระหนักของทางส่วนกลางเลยแต่จะให้ดีลูกเอากายและใจแก้วสารพัดนึกดีที่สุด
อืม นะครับอันนี้ฝากกันไว้เลย
เพราะว่าแม่เนี่ยซื้อที่ตลาดไทยของเราได้ราคาพิเศษอยู่แล้ว
อ๋อ
บอกได้เลยว่าเราซื้อของใหม่สด วันแบบวันต่อวันเพราะฉะนั้นมันจะ ถูกแล้วก็ไม่แพง
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะจบรายการกันไปด้วยภาพบรรยากาศนะครับของตลอดทั้งวันของความอิ่มบุญอิ่มใจจะเป็นอย่างไรน่าจะมีภาพรอยยิ้มของคุณแม่ด้วย <laughs> เดี๋ยวลองไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
โอเค
โอเค
ตอนที่2เลยลูก